Tech on Time. อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นในงานเปิดตัว Windows 10 เวอร์ชันประชาชนทั่วไป Microsoft ยังใช้โอกาสนี้ในการเปิดตัว Project Spartan เบราว์เซอร์ใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ Internet Explorer โดย Microsoft ได้นำเสนอ Project Spartan ที่พัฒนาขึ้นเพื่อความเป็นเว็บที่ทันสมัยมากขึ้น รองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ระบบสัมผัสทำให้สามารถใช้สไตลัสในการขีดเขียน จดบันทึกเพิ่มเติมบนหน้าเว็บ พร้อมเชื่อมการเก็บบันทึกไปยัง OneDrive รวมถึงการแชร์ภาพจากหน้าเพจนั้นต่อไปยัง Facebook และ Twitter ได้ด้วย นอกจากนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นการดึงฟีเจอร์ Cortana มาจาก Windows Phone ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ Spartan นั้นสามารถค้นหาข้อมูลจากเว็บเบราว์เซอร์ผ่านการสั่งงานด้วยเสียงได้ แถมด้วย Reading Mode อีกหนึ่งคุณสมบัติสำหรับการอ่านบนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ สามารถเก็บบันทึกเพจที่ต้องการเพื่อการอ่านในภายหลังในรูปแบบออฟไลน์ได้ ในการใช้งานนั้น Project Spartan นั้นจะปล่อยรุ่นเบต้าสำหรับ Windows 10 ให้นักพัฒนาหรือผู้สนใจนั้นได้ทดลองใช้งานก่อนใครในช่วง 5 เดือนแรก ซึ่งกำหนดการปล่อยให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้งานกันแบบจริง ๆ นั้นจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปี 2015 นี้ครับ Tech on Time.